ให้แฟนๆ Maya Channel หน่อยค่ะ
สวัสดีครับแฟนมายา
สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ
ผมบิวกิ้นนะครับ
ผมพีพีครับ
ก็สวัสดีชาวมายา แชนแนลทุกคนนะครับผม
ลิ้นพันกันแล้วนะลิ้นพันกันแล้วนะ
อะไรขอโทษขอโทษครับ
อ่าพูดถึงละครไอซีรีส์เรื่องนี้ก่อนเป็นไงบ้างมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตื่นเต้นไหมใกล้แล้วแฟนๆจะได้เห็นคู่เราแล้ว
ก็ก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจด้วยที่ เหมือนพอวันนี้เราปล่อย trailer ไปแล้วเนาะแล้ว feedback กลับมาแบบจากแฟนๆทุกคนก็คือดีมากเลย ได้ยินเสียงกรี๊ดเยอะมากเลย แล้วที่จริงเรารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึก ตื้นตันนะครับ อืม
จริงๆเราเราตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเหมือนกับว่า จริงๆสิ่งนี้มันเป็นเหมือนเป็นเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราด้วยนะครับเหมือนว่ามันเป็นการ ถ้าถ้าชีวิตมันคือการเติบโตขึ้นไปอีกอีกระดับหนึ่งอะครับเหมือนกับว่าการที่เรามาทำมาแบบได้มาทำงานที่อยู่ในในตำแหน่งนักแสดงนำมันเหมือน พูดว่าไงมันเหมือนเป็นสิ่งใหม่อะครับผมก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ตั้งใจมากๆครับผม
เราเห็นว่ามันทั้งทีกั้นเลยนะบนเวทีที่เห็นว่าแบบฮิตมาก
ใช่ คือคือเป็นที่จริงอ่ะเคยดู trailer มาก่อนแล้ว แต่ยังไม่ใช่ตัวเต็มอย่างเงี้ยครับก็พอมาได้ดูวันนี้แล้วเป็นตัวเต็มๆอย่างเงี้ยก็ คือรู้สึกแบบ คือเหมือนที่เราเหนื่อยมาทั้งหมดอย่างเงี้ยมันคือ มันหายเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยเลยครับ
ผมผมว่าด้วยด้วยบรรยากาศด้วยครับอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าพอพอเหมือนกับว่าเราเปิดแล้วเหมือนกับว่ามีเอ่อมี feedback ที่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเรากำลังทำสิ่งที่ถูกทางเรากำลังเดินไปถูกทางอะไรอย่างงี้ครับเรากำลังเหมือนกับว่า
สิ่งที่เราตั้งใจทำอ่ะอืม
อาใช่ ก็เลยรู้สึกเหมือนตื้นตันขึ้นมาด้วยเลยผมว่าอืม
เห็นว่าในหนังอะมันเล่าเรื่องเกี่ยวกับการ coming of age ใช่ป่ะแต่สำหรับเราสองคนอะการ coming of age อะมันคือแบบยังไงมันโตขึ้นยังไงบ้าง
จริงจริงๆการ coming of age มันคือการก้าวข้ามผ่านวัยอะครับมันเหมือนกับว่าการที่ คนคนหนึ่งอะเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งหรือว่าสถานการณ์หนึ่งแล้วก็พอเขาผ่านเรื่องนั้นน่ะมันทำให้เขาได้เรียนรู้อะครับแล้วเหมือนกับว่า เขาเขาจะแบบไม่สามารถกลับมา เหมือนเดิมได้อีกต่อไปเลยมันเหมือนกับว่าตอนเด็กเราเรา เราเห็นปลั๊กอะครับแล้วเราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กเงี้ยครับแล้วเราโดนไฟดูดอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นน่ะทั้งชีวิตเราจะไม่เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กอีกเลยเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราแหย่เราจะโดนไฟดูดอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ก็ก็คงเหมือนกับการถ่ายซีรีส์เรื่องเนี้ยครับ มันก็เป็น coming of age ของเราสองคนเหมือนกัน คือการจากการที่เราได้เป็นนักแสดงสมทบแล้วได้มารับบทนำเรื่องแรกเงี้ย อืม คือความเรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการบ้านที่ต้องทำคือ มันเป็น coming of age จริงๆของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็ของพีครับ
ใช่ครับ
อืมด้วยครับ คือมันทำสอนให้เราโตขึ้นไป ไปอีกวัยหนึ่งเงี้ยครับอืม
ใช่ครับ
สิ่งที่ยากลำบากที่สุดในการถ่ายเรื่องนี้คืออะไร
ผมว่ามัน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 ไม่ได้มีเหมือนเป็นอะไรที่มันยากที่สุดโดดๆนะครับมันเหมือนกับว่าพอทุกอย่างมารวมกันแล้วมันเหมือนกับว่ามันยกขึ้นทั้งแผงอะครับมันเลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ยากที่สุดก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์นี้มันยากที่สุดนะสำหรับมันมันมันรวมกันแล้วมันเป็นสิ่งที่ เราไม่เคยทำเราไม่เคย อ่ามีความรับผิดชอบเท่านี้เราไม่เคยมาทำงานแบบนี้เราไม่เคยผ่าน อะไรแบบนี้มาอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งใหม่เราเราเหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้แล้วเราต้องปรับตัวตลอดเวลาครับ
อืม
มีวิธีให้กำลังใจกันและกันในการผ่านช่วงแบบอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็
วิธีให้กำลังใจ
ก็มีครับก็เวลา บางครั้งที่เขาเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาดาวน์อะไรเงี้ยเออเราก็จะ เราก็ถ้าอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยแบบอย่างเช่นเราก็ไปซื้อน้ำมาให้ซื้อข้าวมาให้หรือเขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ซื้อมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าว ครับก็จริงๆจริงๆอ่ะทุกๆคนแหละครับหมายว่าทุกๆคนในกองอะไรเงี้ยแบบ
อืม
จริงๆทุกคนน่ะเหนื่อยเหนื่อยมากอยู่แล้วไม่ว่าจะแบบทุกคนเหมือนเราออกกองกันตั้งแต่แบบ
อืม
หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยวันที่แบบเหนื่อยสุดคือเราน็อกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยคือเหนื่อยกายเราเหนื่อยมากแต่มันก็ว่าพอเวลาเวลาใครทำอะไรที่แบบ เหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคนอื่นๆเวลาเขาเห็นนะเขาก็จะ
คือด้วยด้วยทุกอย่างอะครับพอคนมันเยอะคือมันมีหลายปัญหามากไม่ว่าจะแบบสภาพอากาศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกหมาย หมายหมายถึงทุกคนในกองทุกทุกทุกตำแหน่งอะครับเขาเหมือนกับว่าทุกคนอะช่วยให้กำลังใจกันจริงๆครับเหมือนกับว่าสมมุติว่า
อืม อืม
อย่างวันนั้นพีพีอย่างเงี้ยพีพีเสร็จเสร็จเร็วอย่างเงี้ยคนอื่นไม่เสร็จพีพีก็เหมือนกับว่า ซื้อซื้อข้าวต้มมาเหมือนกับว่าให้ให้กำลังใจเหมือนกับว่าจริงๆ
อืมมาให้คนนั้น
มันมันมากกว่าแค่เหมือนกับว่าอิ่มครับแต่มันรู้สึกว่าเอ้ยทุกคนเหมือนกับว่าคอยช่วยกันและคอย support กันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผม ใช่ใช่ทุกๆคนอะไรเงี้ยมันมันอบอุ่นมากกองมันเหมือนเป็นอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะครับผม
อืม
อย่างที่บอกว่าซื้อน้ำให้แล้วกินหายเหนื่อยแบบกินแบบทำอะไรให้พี่
ก็จริงๆผมผมก็ก็ซื้อหลายอย่างให้เขา <laughs> อาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็จะเป็นเรื่องเหมือนกับว่า detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมัน มีการแบบ ผมจะชอบแบบอยู่ที่ห้องวันไหนผมว่าผมก็จะ drip กาแฟอะไรเงี้ยก็จะ drip drip ไปให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ครับผม
อันนี้มันเขาเรียกมีวิธีที่จะแบบช่วยให้เขาหายเหนื่อยแบบวิธีส่วนตัวของเราเลยอย่างเงี้ยของแต่ละคนอะมีปะสมมุติแบบพี่เหนื่อยอย่างเงี้ยกินจะทำยังไงให้เขาแบบ
จริงๆเขาเป็นคนที่พูดว่ายังไงอะ เวลาเวลาที่เขาเหมือนกับว่าผิดหวังกับเรื่องอะไรอะไรเงี้ยพีพีเขาจะเป็นคนที่ ต้องการกำลังใจอ่ะหมายว่าเวลาเวลาเหมือนกับว่าหมายถึงผมและทุกๆคนนะเวลาเข้าไปเหมือนกับว่าเข้าไปบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเหมือนกับว่า ถึงถึงทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรแต่มันแต่ว่าการที่ทุกคนเหมือนกับว่ายืนอยู่ข้างๆเขาอ่ะแสดงตัวอยู่ของเขามันแค่นี้มันก็เหมือนเป็นการแบบช่วยความรู้สึกแบบมากแล้วอะไรเงี้ย
มีคำพูดไหนที่เวลาได้ยินแล้วรู้สึกว่า เออ ที่เขาให้มาแล้วเรารู้สึกว่ามัน เอ
ที่จริงมันมันไม่ใช่ว่าคำพูดไหนละครับคือพี่ว่ามัน คือพอเราสนิทกันมากคือทุกอย่างที่ทำให้กันมันก็มันก็มีมีความหมายหมดมีค่าหมดนะครับอืม
มัน อืม มันเหมือนเป็นความรู้สึกมากกว่าครับเหมือนกับว่าบางบางทีแบบไม่ได้พูดอะไรหรือว่าบางทีแบบ
อืม
พี่ๆทีม costume มาเงี้ยมาถึงไม่ไม่ได้อะไรเหมือนกับว่าแค่ เดินเดินมาแล้วมองหน้าเราก็รู้เราก็รู้สึกถึงการให้กำลังใจของเขาแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือน
อืมใช่ครับ
มันเหมือนมันมันเป็นมวลมากกว่าครับเหมือนกับว่าทุกคนมาด้วย inner นั้นอ่ะมันเลยเหมือนกับว่าทุกๆทุกๆการกระทำหรือว่าทุกๆทุกๆความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่เป็น
อืม
positive หมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แค่นั้นเราก็รับได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเวลาที่เหนื่อยล่ะ แล้วเวลาถ้าเออทำยังไง
พี่ทำยังไง
ทำไงอะฮะ
กินครับกินครับกิน
กินใช่
พาไปกิน
พาไปกินแล้วกันเพราะเออเขาชอบกิน
กินนะ ครับ
ครับผม
นะ
อืม
เหมือนเอาจริงมองตารู้ไหมว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรเหนื่อยดีใจเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ตอนไหนตอนนี้แหละฮะ
เอออ่ะตอนนี้เป็นยังไงคะ
เหนื่อยแต่มันเหนื่อยแต่ดีใจ
มันเหนื่อยแต่ดีใจ
ไม่จริง
อืม
ผมไม่เหนื่อยเลยสักนิด ผมไม่เหนื่อยเลย เราเล่น <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมีความสุขมากกว่ามีความสุขมากกว่าเหมือนมันตื้นตันนะทั้งคู่แหละครับครับผม
อ่านะโอเคจากสุดท้ายคาดหวังว่าให้แฟนๆได้อะไรบ้างจาก ซีรีส์เรื่องนี้ของเรา
ก็จริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ชีวิตนะครับมันเหมือนเหมือนกับว่าเป็นการยก ช่วงระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งของของของชีวิตมาก็คือช่วงเหมือนกับว่ามปลายก่อนเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะได้เรียนรู้เนี่ยเหมือนถึงทุกทุกทุกคนทุกๆวัยอ่ะมันเหมือน มันเหมือนเราได้มารู้มุมมองอ่ะเราได้มารู้ว่าจริงๆแล้ว เราได้รู้จักคนมากขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วคนที่เขาทำแบบนี้จริงๆแล้วเขาคิดอะไรเขาอาจจะไปเจออะไรมาหรือว่าอะไรส่งผลให้รู้สึกต่ออะไรหรือว่าหมายถึง ทั้งในด้านของครอบครัวของเพื่อนของการศึกษาอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
ความสัมพันธ์
ใช่ความสัมพันธ์เด็กเด็กยุคนี้การเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยมันต้องมันกดดันแค่ไหนมันต้องทำยังไงบ้างมันเตรียมตัวยังไงหรือว่า
เป็นยังไง
อ่าครอบครัวแบบไหน เหมือนกับว่าหลอมให้เด็กมีความคิดแบบไหนอะไรเงี้ยผมว่าทุก detail พวกนี้มันมัน มันสามารถเรียนรู้ได้หมดนะครับ
ถ้าดูกับครอบครัวก็จะเป็นอะไรที่แบบ
อืมได้ครับ
สุดท้ายขออีกนิดนึงนิดนึงซีนที่เรียกแฟนๆกรี๊ดมากที่สุดจุบคอจุบคอ
ซีนไหนนะฮะ
ซีนเมื่อกี้อ่า
เมื่อกี้
อ๋ออยู่ใน trailer
ก็ซี
ที่เขาจุบคอเกินไหม
จูบคอ
ซีซีนเมื่อกี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มครับผม
อะไร
เมื่อกี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มครับผม
ก็ถ้าอยากดูแบบ น้ำจิ้มเต็มถังเนี่ยต้องไปดูในซีรีส์ครับผม
น้ำจิ้มรสอะไร
น้ำจิ้มรสเผ็ดครับผมรสเผ็ดครับผม
เพจ
รสเผ็ดครับผม
จงนั่นแหละอ่ะฝากฝากครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอครับก็ตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มบน LINETV เท่านั้นครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับ
บ อะไรนะฮะ
บายแฟนๆหน่อย
ท่านี้มันมายังไงอ่ะ
ครับไม่รู้ผมก็จุติขึ้นมาเองไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีที่มาที่ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่เดิมเลยลูกที่เดิม
อ่ะอยู่แล้วเดี๋ยว